ใสนอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดงจำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามั่งหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดมิย่อนี่หกห้านั้นพอสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุ่นให้ใจว่าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกโศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดง ขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้าย เออเออ เออ
รถไอเรือไอรถสะเทือนนั่นสะเทือนบกไอ้ใครลงแล้ว ที่เกาะกูด
เพลงเปิดใจให้ขี่เราแน่เพราะว่าถึกใจนุแล้วเนาะ
ป๊าดโคตรเลยกำลังมอเตอร์มัน มันใช้พัดลมไหมเนี่ยเป็นตัวพุ่งเลย
ซื้อเพลงก็ได้ เปิดใจให้ขี่เรา
ลงน้ำได้สะเทือนบกได้โคตรคุ้มเลย
มันมันเศร้ากินเหล้าแล้วมันมันเศร้ากินเหล้า
มันเศร้าแล้วสิ
โคตรแรงเลย
อืม
บ่กินได้แต่บ่เห็นมันอ้วน
ดีเนาะ
กินกินตะกี้มันก็กินมันก็บ่แม่นถึงกับกินถึง
อืม กับบ่แม่นนักว่าติ
ใจแล้วล่ะบัดนี้
อืมมันก็กินธรรมดาของ
เป็นเป็นแต่ยามปางบุญบ่
อืม บ่ได้เลาะกินแบบ
โอ้ เอาน้ำมาเสิร์ฟกันแล้ว
แบบ เอฟ ซี คนเดียว
บ่มาหาข่อยบ่อยู่กระบี่เลย มีกระบี่เลย ต้องแจกรถ
แล้วก็มันจะมาทางเหนือเนาะ หลายคนก็คนมาหลานบุญ หลายคน มาหลายเทื่อละ
หลายคนบอก
เพิ่นไปเบิ่งแล้วเพิ่นก็มาหลายเทื่อ
อยู่ในรังนี่แม่นหยังแน่ย่า หนึ่งสองสามสี่ไม่แต่น้ำแข็งเนาะ
ผลไม้อันนั้นผลไม้อันนี้พวง
อันนี้ผลไม้
อืม
มาลัยอันนั้นคำบักเบง
อืม โอ
เซ็น้ไว้
ใส่อันนี้ไว้ น้ำแข็งแต่ละมือเนาะ
อืม
อืม
อืมผู้ใดเอามาถวายเป็นพวงเป็นแซงเป็นแซงเลยนี่
ไป ซื้อมา
ซื้อซื้อมา
บ่ <laughs> ไม่ไปมาหรอก
มันหันรูปเออมันหันรูปนั่น
บ่
ซื้อมาไว้อัน
มันอันนั้น
นี่ล่ะ
ต้องเอารูปไปเพิ่นเบิ่งว่าเฮามาหาใส่บ่าวนุนี่ นี่นะเดี๋ยว
นะฟังเบิ่ง
แม่แม่ลองเปิดแล้วนะ
ลองฟังดู
ฟังดูเพิ่นว่าบ่มีลิขสิทธิ์หยังของเพิ่นนั่น
อื
ฟังให้แน่เพิ่นว่าเสียงเพิ่นนี่ต้องเป็นเสียงบ่าวนุ
ม
แม่นบ่ครับ
ก็เลยว่าลุงไทยบ้านนอกได้บ่บ่ได้ลุงไทยบ้านนอกเสียงบ่ถึงผมเพิ่นว่า
โอ้
เจ้าฟังเด้อ
บ่พันบ่ฮอดแล้วบ่าวโนสิฮอดบ่เนาะ
จักแล้วเอาลองฟังเบิ่งอันนี้เพลงเกี่ยวกับขอพรปู่ปริจิตรเพลงนี้เพลงแรก
เฮ้
โอ้อันนี้ อันนี้ยังเป็นเพลงสงกรานต์บ้านเฮาอันนี้นั่น อันนี้คลิปแรก อันนี้อีกคลิปหนึงบาทนี้ <laughs> มีสองคลิป
เตรียมมามากมายของเส้นของไหว้ เตรียมมาแก้บน นางรำมากมาย เตรียมมา หลายคนให้มาลำแก้บน ตามที่ บน มา ลูกมาถึงแล้ว ปู่เอ๋ยพ่อแก้ว ลูกมาไหว้แล้วนะ ลูกได้สมหวัง คือว่าลูกจึงได้มา
เออว่า
มาลำ
สิว่าสิฝากกัน้เบอร์ให้พ่อใหญ่นิ่ม
แก บน
มันเปลี่ยนเปลี่ยนเบอร์ ให้พ่อใหญ่นิ่มให้แฟนมาเอา
สุขใจเหลือหลายเพื่อนฝูง
ไม่ออกอยู่
เออว่าหันจะวันเดี๋ยวเดี๋ยวมาเรื่องเลย
มากมาย ทักทายหลายคน ยังได้เดินเที่ยวที่ทุ่งนา
มาเพิ่น
ลุงพล ได้ถ่ายรูปกับลุงพล สมความตั้งใจ ลุงพลหล่อดีสมกับมี เอฟ สี ทั่วฟ้าเมืองไกล ตามที่ได้เห็นก็ถือว่า ใช้ได้ ลุงพลหล่อหลายลูกชายลูกงาม ลูกมาถึงแล้วปู่เอ๋ยพ่อแก้ว ลูกมาไหว้แล้วนะ ลูกได้สมหวัง
สุกถ้ามันแก่มันสุกแล้ว
คือว่าลูกจึงได้มา
ภาษาระวังกล้องเขาเจ้าตก
มา
ของข่อยนี่แหละ
จากบอกกล้องไปนี่แล้ว
แก้ สุขใจเหลือหลายเพื่อนยูทูบมากมาย ทักทายหลายคน ยังได้เดินเที่ยวที่ทุ่งนา ลุงพล ได้ถ่ายรูปกับ ลุงพล สมความตั้งใจ
เออ
ไม่บ่าวนุก็สอนเพชรสอนสุพรรณแล้วว่างานนี้
เออ <laughs> ซ้ำนี่ละ
ว่ามันจะออกไปสไตล์สอนเพชรสอนสุพรรณ
เสียงอยากไปทางพุ่น
เออ
เนี่ย
ล่ะ
สไตล์เราเราซื้อดาวสตูดิโอชาแนลเพิ่
โอ้พอจะไปได้อยู่
ไปยากอยู่เด้อเพลงนี้
นว่า เออ โอ้ยเสียงเราสูงเนาะ
มันเสียงบ่ได้คือกันเนี่ย
เสียงเราสูง
สูงมากเลยคอยฟังเด้อ
เสียงนี่แบบเต็มบิ๊กเลยอ่ะ
เสียงเสียงใครนะแอดชัย
มันมันเพลงมัน
เออ
ว่านะ
เพลงแนวผู้เฒ่าพร้อมนะ
เสียงเสียง เสียงแกสไตล์สอนเพชรสอนสุพรรณ
เออเสียงแบบนี้นั่นวะติโอ
ไปทางมน
ใช่เสียงจะออกเต็ม้ที่แล้วก็สูงสูงแหลม
เออ
อืม
หลายเพลงเล่านั่นเราอยู่เว้นอยู่ยามในป้อมแล้วเราก็แต่ง
ของข่อยมันต้องของข่อยมันต้องแบบเป็น
หลายๆ มิกดนตรีแล้วก็มี
ของข่อยมันต้องสไตล์แบบมนต์แคนเขานะ
เออนะ
อืมแต่มันแคน เสียงนี้จะโอ้บีบบีบเสียงขนาด
ได้ได้ยินไหมแอดดาว
สุดยอดเลยเสียงเสียง
นะ
บ่าวนุไว้ไว้แล้วนะว่าเสียงบ่าวนุก็ไม่ถึงคือกันเด้อเสียงเจ้าสูงมาก
ก็ เสียงสูงเสียงสูง
ฟังฟังมึงแล้ว
อันแอดชัยก็
สไตล์เป็นแบบ
เพื่อ
ให้ความ
สอนสอน
จะได้นี่นะ
สนใจอยู่ได้นี่แอดชัยชาแนลเพิ่นก็มาฟังอยู่เด้อนี่เด้อ
เพชรสอนสุพรรณ สอนเพชรสอนสุพรรณถือว่าถือว่าโอเค
เออเสียงม่วนอยู่
เนื้อเนื้อได้อยู่แต่ว่า
แต่ว่าเวอร์ชั่นต้อง
เอ่อบ่าวนุจะบีบเสียงจะเอาจะดันเสียงถึงหรือเปล่าถึงคีย์ไหมเอง
เออ เออสอนเพชรสอนสุพรรณเด้อ
ขออนุญาตน้ำตาแตก <laughs> ว่าจะได้แต่ละท่อน โอ้แต่ว่าเสียง
จะลองดูลอง
ขอบคุณค่
สูง
ดูลองดูเผื่อมันแก้คีย์ไปได้
ะ ขอบคุณที่ เอ่อมีความระลึกถึงแอด
แต่ว่ามันแก้ได้อยู่
แอดโนแอดชัยนะป้าสาลุงเสือก็ฟังด้วยกันย่าอาชิเด้อ
แก้ได้ นะครับก็ โอเคอยู่นะฟังครับฟังเพลงนะครับ เอฟ ซียังส่งมาให้
แม่เพียรฟังด้วยกันอยู่เด้อ
บ่าวนุนะฮะจะให้บ่าวนุร้องนะเพลงนี้ก็
อัน มาขอพรเผื่อแล้วเด้อเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้มาเพิ่นบ่มีเงินเพิ่นว่า
ต้องลองดู ครับผม สองเพลงครับผม
โอเคค่ะบ๊ายบายนะ
แต่ก็ อันนี้อยู่เนาะ
เออ